บานยกนะครับอันนี้ กระจกมูลี่นะครับ กระจกมูลี่ ครับอันนี้ใช้สลิงเบอร์3นะครับ ล้อ เหล็กเนี่ยผมใช้ขนาด ความหนานะครับ1นิ้วนะครับ1นิ้วคูณ3นิ้วนะกว้าง3นิ้วครับ คำนวณน้ำหนักง่ายหน่อยครับ7เซน7เซนเท่ากับ1กิโลนะครับ โดยประมาณนะแต่ว่าก็ใกล้เคียงนะ7เซน1กิโล ใช้ได้เลยครับบานนี้หนักประมาณ16กิโลกว่านะครับ อันนี้56เซน นะครับข้างละ56เซน ก็16กิโลพอดีครับ นี่ครับ นี่ ไปใช้ได้ครับเอาไปใช้กันได้นะครับ นะฮะ นี่ครับใช้อันนี้ใช้บิ๊กเฟรมมาทำนะครับ ใส่กับกระจกมูลี่นะฮะ ก็ ไม่ยากครับแล้วก็ไม่ง่ายด้วยครับ โอเคนะครับ